สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการจับกระแสพระเครื่องนะครับ รายการที่จะนำเสนอนะครับ ราคาพระเครื่องนะครับที่มีการเช่าหาในปัจจุบันนะครับ จะเป็นราคาประมาณการนะครับ ตั้งแต่พระสวยนะครับ จนถึงไม่สวยนะครับ อันนี้ก็เป็นราคาคร่าวๆนะครับ ที่ทางเรานะครับได้รวบรวมนะครับ และทำสถิติออกมานะครับ วันนี้จะมีพระอะไรหลวงพ่ออะไรยังไงไปรับชมกันครับ รายการแรกของวันนี้ครับ พระผงรูปเหมือนรุ่นแรกหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานปี สองห้าสี่สอง เนื้อผง มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่ ห้าพัน จนถึง แปดพัน บาทครับ รายการต่อไปครับ พระศิวลีวัดซับลำไยฝังตะกรุดเงินตะกรุดทอง หลวงปู่หมุนร่วมปลุกเสกนะครับ เนื้อผงมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่ สองพัน จนถึง สี่พัน บาทครับ รายการต่อไปครับพระปิดตาจัมโบ้ชุดติทะโล หลวงปู่หมุนปลุกเสกออกวัดซับลำไยปี สองห้าสี่หนึ่ง เนื้อผง มีการเช่าหาเปลี่ยนมือกันอยู่ที่ เจ็ดร้อย จนถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ รายการต่อไปครับ หลวงปู่ทวด หลวงปู่หมุน วัดบ้านจาน พิมพ์หลังพระพิฆเนศวร หลวงปู่หมุนเสกปี สองห้าสี่สาม เนื้อผง มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจนถึง สามพัน บาทครับ รายการต่อไปครับ เหรียญเล็กหน้าใหญ่พิมพ์เล็กหลวงปู่หมุน วัดบ้านจาน ปี สองห้าสี่สาม เนื้อทองแดง มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่ หกพันห้าร้อย บาทจนถึง เก้าพัน บาทครับ รายการต่อไปครับ ท้าวเวสสุวรรณหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานรุ่นอายุยืนปี สองห้าสี่หก เนื้อนวโลหะ มีการเช่าหาเปลี่ยนมือกันอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทจนถึง สามพัน บาทครับ รายการต่อไปครับ ปกใบมะขามหนุมานสองหน้าหลวงปู่หมุนวัดบ้านจาน ปี สองห้าสี่สาม เนื้อทองแดง มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่ สองพันสองร้อย บาทจนถึง สามพันห้าร้อย บาทครับ รายการต่อไปครับ พระกีบบัวอรหังหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลน ปี สองสี่เจ็ดสอง เนื้อผง มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่ สองพัน จนถึง สามพัน บาทครับ รายการต่อไปครับ เหรียญหลวงปู่ไข่วัดบพิตรพิมุข หรือวัดเชิงเลนนั่นเองครับ พิมพ์รูปไข่ ปี สองห้าหนึ่งห้า เนื้อทองแดงผิวไฟ มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่ เจ็ดร้อย จนถึง หนึ่งพันสองร้อย บาทครับ รายการสุดท้ายสำหรับวันนี้ครับ เหรียญกลมหลวงปู่ไข่วัดบพิตรพิมุข ปี สอง ห้าหนึ่งห้า เนื้อทองแดงผิวไฟมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่ห้าร้อยจนถึง หนึ่งพัน บาทครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับสิบอันดับพระเครื่องนะครับที่มีการเช่าหานะครับไม่รู้ว่าวันนี้เนี่ยจะมีพระนะครับที่ถูกใจเพื่อนๆหรือเปล่านะครับครั้งหน้าใครอยากได้พระอะไรหลวงพ่ออะไรนะครับคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับถ้าเกิดเพื่อนชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe YouTube ของเราด้วยนะครับกับ YouTube พระเครื่องสามมิตินะครับวันนี้ผมแอดมินแบงค์นะครับต้องจากลากันไปก่อนนะครับขอบคุณครับ